เดอะซันระบุว่าหนึ่งในแผนการของแรดคลิฟสำหรับการบริหารงานฟุตบอลในโอลด์แทรฟฟอร์ดก็คือการเปลี่ยนตัวกุนซือภายหลังเทนฮากทำทีมปีที่ 2 ดูไม่มีพัฒนาการเท่าที่ควร แม้เรื่องนี้จะไม่ได้เป็นวาระเร่งด่วนก็ตาม รายงานเผยว่าแรดคลิฟมีตัวเลือกกุนซือใหม่ เอาไว้อยู่ในใจแล้ว ก็คือเกรแฮมพอตเตอร์อดีตนายใหญ่ไบรตันและเชลซี ที่ตอนนี้ว่างงานอยู่ โดยช่วงที่ผ่านมามีการเชื่อมโยงพอตเตอร์เข้ากับงานที่นาโปลีแต่ก็ไม่ได้มีความคืบหน้าจริงจังแรดคลิฟต้องการตัวพอตเตอร์มานั่งเก้าอี้กุนซือในโอลด์แทรฟฟอร์ด พร้อมกับตั้งเซอร์เดฟเบรลฟอร์ด ผู้อำนวยการคนสนิทที่นิดมารับงานใหญ่ในทีมแมนยูเช่นกัน ทีมเชอร์วูดอดีตผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์สโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งปัจจุบันรับบทกูรูให้กับสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังออกมาวิพากษ์วิจารณ์ราฟาเอลวารานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ใช่นักเตะระดับโลกอีกต่อไปแล้ว ปัจจุบันประกาศหลังทีมชาติฝรั่งเศส ต้องดิ้นรนจากปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่อง โดยซีซั่นนี้ก็เพิ่งได้ลงเล่นไปเพียง 7 เกมเท่านั้น ซึ่งเชอร์วูดมองว่าวารานเริ่มมีสภาพร่างกายโรยลาหลังย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อ 3 ปีก่อน ทีมทอล์กรายงานว่าคริสตัลพาเลสพร้อมปล่อยมาร์คเกฮีกองหลังตัวหลักไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หากได้รับข้อเสนอ 60 ล้านปอนด์เป็นที่เชื่อกันว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เตรียมเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหลังในเดือนมกราคม หรือช่วงซัมเมอร์หน้า หลังจากฤดูกาลนี้เจอปัญหาแนวรับบาดเจ็บบ่อยครั้ง และเกฮีก็คือหนึ่งในเป้าหมายของเขา ซึ่งรายงานล่าสุดระบุว่าแมนยูเหมือนจะได้ข่าวดีเพราะทางคริสตัลพาเลสพร้อมที่จะขายเกฮีให้ปีศาจแดงถ้าได้ค่าตัวเป็นสถิติสโมสร เอริกเทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจรัสมุส ฮอยลุนหัวหอกตัวใหม่ จะทำประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้เร็วๆนี้อย่างแน่นอน ฮอยลุนดาวยิงวัย 20 ปีย้ายมาจากตาลันต้าเมื่อซัมเมอร์ และทำประตูให้ทีมไปแล้ว 3 ลูก ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วนพรีเมียร์ลีกฮอยลุนมีโอกาสลงสนามไปแล้ว 6 นัดแต่ยังทำประตูไม่ได้ อย่างไรก็ตามเทนฮากยืนยันว่าไม่กังวลใจเรื่องนี้ยังเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานจะได้เห็นประตูแรกของลูกทีมอย่างแน่นอน ไม่ใช่เรื่องน่ากังวล เขาทำประตูให้ทีมชาติและเขาทำประตูให้เราได้แล้วในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ดังนั้นเขาจะทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอน กุนซือปีศาจแดงกล่าว